รู้เรื่องผมบอกเลยว่ารู้เรื่องซื้อทีเดียวกำไรท่วมๆฮะ กับเกมนี้เลยฮะแนะนำเลยสล็อตที่แตกบ่อยดีจริง เท่าไหร่จบไปที่ 9,224 บาทครับโอ้โหดอกนี้หนักหน่วงจริงฮะ โอ้ยสุดจัดสุดจริงหมุนสุดท้ายดอกสุดท้ายร้ายที่สุดมาดูครับผมเงินรางวัลรวม 20,656 บาทโอ้โหมันหนักไหมล่ะ ก็แตกบ่อยซะขนาด
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสมและมีคำพูดหยาบคาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมนะครับ
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้พบกับผมอีกแล้วเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะมากับเกมค่ำคืนของค็อกเทลฮะเกมนี้ของค่าย PG กันนะฮะโอ้โหเกมนี้ผมบอกเลยว่าสุดจัดฮะสล็อตที่แตกดีแตกงามมากๆฮะ โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะไปดูที่หน้าเกมเลยนะเกมนี้มันค่อนข้างจะแตกดีนะสล็อตที่แตกบ่อยมากฮะตัวคูณตัวอะไรหนักหนาสาหัสสากรรจ์มากมาดูที่หน้าเกมครับเป็นประมาณนี้เลยฮะสวยๆงามๆนะพาเมาเลยฮะ วันนี้พกทุนมา 3,000 บาทฮะผมจะมาซื้อเกมนี้เลยนะ เพราะค่อนข้างจะแตกดีแตกบ่อยแตกหนักฮะโอเค การซื้อนี่ครับผมนะไม่ต้องแปลกใจว่าเกมนี้มันแตกค่อนข้างจะบ่อยนะ พกทุนมา 3,000 จะไปซื้อเลยนะจะไม่เล่นนะมาก่อนอื่นขอปรับไปที่เบ็ด40 บาทนะก่อนจะซื้อกันมาดูฮะ 3,000 บาทรอบนี้กับการลงทุนเราจะได้กำไรหรือขาดทุน แต่หลักครับผมนะผมว่าเกมนี้ค่อนข้างจะขาดทุนยากนะแตกให้บ่อยแตกให้ดีนะ มา ขอสัก5ตัวได้ไหมล่ะหรือ4ตัวและ5ตัวได้ไหม5ตัวได้ไหม5ตัวได้ไหม เอ้านึกว่าจะไม่มา5ตัวก็โอเคนะแบบนี้12หมุนฟรีฮะ ไปดูกันครับจะแตกเท่าไหร่ ที่ผมบอกแตกบ่อยนะผมไม่ได้โม้นะเกมนี้เล่นเท่าไหร่ก็แตกเล่นเท่าไหร่ก็แตกนะมันคูณให้เยอะนะโอ้โหแต่ตอนนี้ยังไม่มาเลยโอเค อย่าให้ลุ้นนานนะโอ้โหวายเข้าแบบนี้คูณ6มา8ก่อนเห็นไหม นี่ฮะแตกหนักแตกบ่อยจริงๆครับผม ดอกแรกก็เอามาก่อนเลยเท่าไหร่เนี่ย คือ12หมุนไม่เข้าแต่มาดอกเดียวน่าจะกำไรเลยนะ โอ้โหเงินรางวัลก้อนโตไปแล้ว 1,200 1,300 เอา อุ้ยไหลไหลฮะ ไหลจัดไหลดีไหลจริง 1,600 ไปแล้วเอามา ไหลไปยาวๆไหลไปยาวๆเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย 1,900 โอ้ยไม่สุด 2,000 ไปแล้วเอา มันซุปเปอร์เมกะไปแล้วนะ มาดูรอบนี้เท่าไหร่เนี่ย ขออนุญาตกดข้ามไปเลยโอ้โห 8,320 บาทดอกเดียวได้กำไรแล้วนะ ซื้อไป 3,000 กำไรมา 5,000 กว่าแล้วเหลืออีกตั้ง8หมุนฮะ เอาหน่อยเอาหน่อยโอเคเคมาฮะสวยบึ้มเข้าไป สวยคูณ6เบาๆมาอีก1,000 กว่า รียบร้อยรางวัลก้อนโตไปแล้วนี่ฮะแตกบ่อยไม่บ่อยดูกันเอาแล้วกัน แตกบ่อยไม่บ่อยดูเอาละกันโอ้โหแต่ละรอบหนักหน่วงดีจริงๆผมบอกเลย เกมนี้คือที่สุดของแจ้ฮะ โอ้โหนี่หนักมากเลยนะโอ้โหรางวัลเมกะมาอีก 1,408 บาท เหลืออีกตั้ง7หมุนดูตัวคูณแล้วด้านล่างดูตัวคูณแล้วก่อนด้านล่างไหลมายับยับไหลมายาวๆโอเคฮะขอไหลเรื่อยๆไหลยาวๆไป4หมุนสุดท้ายโอ้อุ้ยวายเข้าคู่ วายเข้าคู่มาแบบนี้คูณ14คูณมาอีก 1,500 เท่าไหร่เนี่ย เรียบร้อยเห็นไหม แตกบ่อยไหมล่ะเอ้า แตกไม่พักไม่ผ่อนเลยโอ้โหสุดจัดสุดจริง พระเจ้ายอดมันจอดมากเลยฮะเท่าไหร่อีกดอกนี้มาอีก 1,672 บาทโอ้โห ดีงามฮะเหลืออีก3หมุนจะเข้าให้หรือเปล่าคูณด้านล่างนี่เริ่มต้นคูณ10แล้วนะ ขอแค่เข้าขอแค่มีไหวหมุนสุดท้ายจ่ายหน่อยไหมเอาหมุนสุดท้ายเข้าว่ะ แล้วตัวแพงลงโอ้โหคูณ22ไป 9,000 รู้เรื่องผมบอกเลยว่ารู้เรื่องซื้อทีเดียวกำไรท่วมๆฮะ กับเกมนี้เลยฮะแนะนำเลยสล็อตที่แตกบ่อยดีจริงๆเท่าไหร่จบไปที่ 9,224 บาทครับโอ้โหดอกนี้หนักหน่วงจริงฮะ โอ้ยสุดจัดสุดจริงหมุนสุดท้ายดอกสุดท้ายร้ายที่สุดมาดูครับผมเงินรางวัลรวม 2656 บาทโอ้โหมันหนักไหมล่ะ ก็แตกบ่อยซะขนาดนี้ เห็นมาโอเคนะทุกท่านนะตัวเกมก็จะประมาณนี้นะผมมาซื้อให้ดูแล้วนะใครที่ชอบก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะคลิปหน้าอยากให้ไปเล่นเกมไหนครับผมคอมเมนต์กันไว้ได้เลยกับสล็อตแตกบ่อยๆแบบนี้แต่สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ฮะสวัสดีครับ